หนึ่ง
จนถึง
จนกระทั่งถึงห้าแปดที่เดียวเลย
ห้าแปด สอนสอนอยู่ชั้นเดียวเลย
ที่เดียว ไม่ไม่ใช่ชั้นเดียวสอนอยู่ที่ที่สวนกุหลาบอย่างเดียวไม่ย้ายไปไหนเลย
แต่แต่ว่าวิชาเดียวกัน
เออไม่ก็จะเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์ไม่วิทยาศาสตร์ก็ชีวะ
อ๋อ
เพราะแรกๆก็จะมี อาจารย์กมลก็ให้ไปสอน สอนศิลปะหรือสอน ประดิษฐ์เศษวัสดุอะไรพวกนั้นอ่ะแบบว่าครูไม่พอไงแล้วก็ให้ไปช่วยก็เออก็ไปช่วย
อืม ก็เป็นครูที่
ที่
มองโลกในแง่ดีตลอดเวลานะครับจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เน้นว่าเป็นเป็นอย่างที่สอนและสอนอย่างที่เป็นมาตลอด
ใช่ต้องมองโลกในแง่ดี ใช่ใช่ อืมใช่ เราก็ต้องให้คำแนะนำเราต้องเป็นตัวอย่างกับเขาอะแต่เราก็จะบอกเขานะว่าบางอย่างเนี่ยครูเองครูก็เป็นปุถุชนอ่ะบางที เป็นก็ไม่ได้แปลว่า แปลว่าเออแบบมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่เราก็บอกพยายามที่จะเป็นตัวอย่างให้ดีเป็นตัวของตัวเองแล้วเป็นตัวอย่างให้ดีบางทีลูกศิษย์พูดจาไม่เพราะมาเราก็ตบโต๊ะแบบเฮ้ย
พหูสูตร <laughs> อืม
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็บอกด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอาจารย์พูดเฮ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วแหมสนุกมากผมอยากจะย้อนถามอาจารย์วันแรกเลย วันแรกปุ๊บเธอต้องมาอยู่สวนกุหลาบ
อ๋อโอ้อันนี้อันนี้อันนี้นี่ต้องต้องเล่าเล่ายาวนิดหนึ่งพอพอบอกว่าเราอยู่สวนกุหลาบปุ๊บเนี่ย
เธอ
เดินเข้ามาเนี่ยนะ
ก่อนก่อนก่อนจะมาเนี่ยต้องเตรียมใจเตรียมตัวก่อน
เออก่อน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 จะมาก่อนจะมาก็คือ หนึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยเราเคยได้ยินชื่อแต่เราไม่รู้เกียรติศัพท์นะไม่รู้เกียรติศัพท์มาเลยเสร็จแล้วก็ เข้ามารายงานตัวแต่ก่อนอยู่ตึกยาวชั้นสองใช่ไหมเราเดินมาเฮ้ยเด็กผู้ชายตัวโตๆเนี่ยเขายกมือไหว้เราอ่ะเขายืนนิ่งยกมือไหว้จะเดินขึ้นบันไดตึกยาวก็ยกมือไหว้
อืม
อยู่ที่โรงโรงเรียนนี้
ที่หยุดหยุดที่ครูเดินให้ครูเดินก่อน
ใช่ให้กูเดินแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ย
ไม่เคยเจอ
แบบน่ารักมากแล้วเราก็มีความรู้สึกนะเสร็จแล้วเราก็ไป ไปไหว้พ่อปู่แล้วก็พระบิดาเพราะรู้ว่าเป็นของรัชกาลที่ห้าไปไหว้พระบิดาบอกว่า
อืม
ตอนนั้นยังไม่สร้างอนุสาวรีย์ด้วย
ครับ
ไปไหว้พระบิดาบอกว่า เอ่อคือเรามีครูคนหนึ่งที่เขาเขาเป็นครูในดวงใจของเราตอนตอนเราเรียนมัธยมนะครูคนนี้สอนวาดเขียน สอนวาดเขียนเสร็จแล้วก็บอกว่า เราเป็นคนชอบวาดเขียน แล้วเราก็ต้องวาดให้เพื่อนๆใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ได้คะแนนเท่าเพื่อนคือได้ เอ เท่าเพื่อนๆเราก็ด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะเราก็ไปบอกครูบอกว่าครูคะหนูได้วาดสวยคนนี้อีกแล้วหนูก็ได้
อืม
เอ เท่าเขา
อืม
นะครูก็ไม่ว่าอะไรครูก็ยิ้มแล้วครูก็ใส่เครื่องหมายบวกที่ตัว เอ เนี่ยให้เราอ๋อเราก็ภูมิใจแล้วว่าว่าว่าเราเราได้มากกว่าเพื่อนๆแล้วเราก็คอยสังเกตครูครูเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ว่าลูกศิษย์เลยแต่จะบอกว่าโอ้เนี่ยแสงดีนะสีดีนะองค์ประกอบคือชมลูกศิษย์ให้กำลังใจลูกศิษย์ตลอดนะเอาแต่จุดดีๆมาพูด
อืม
เราก็บอกเออเรารักครูคนนี้เรารักครูคนนี้เป็นเป็นครูผู้ชายนะ เราก็บอกกับท่านบอกว่า เราจะต้องทำความรู้สึกอันนี้ให้เกิดกับเด็กเรา
อื
ว่าเราจะเป็นครูที่ดี
ม
เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยก็ บอกกับพระบิดาเลยบอกว่า ลูกจะเป็นครูที่ดีจะเป็นครูที่ให้ลูกศิษย์รู้สึกว่าเราเนี่ยรักเขา คือวันนั้นเป็นวันแรกที่ที่เรารู้สึกไปกล่าวไปกล่าวพระบิดาแล้วก็ต้องบอกว่าบังเอิญที่ เราใส่ชุดก็ไปรายงานตัววันนั้นเนี่ยใส่ชุดชมพูกับฟ้าพื้นสีฟ้าดอกสีชมพู
โดยที่ไม่รู้ว่า
โดยที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าที่เนี่ยคือชมพูฟ้า ไม่รู้ที่นี่เป็นชมพูฟ้า
ซึ่งก็ไม่ใช่ชุดปกติที่ใส่ไม่ใช่สีปกติ
แล้ว คือเป็นเป็นเป็นเออเป็นเป็นเป็นชุดที่ที่ปกติเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วอ่าอ่าแล้วมันก็มีดอกสีชมพูเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็น่ารักแล้วก็แบบว่าก็เป็นชุดยืมพี่สาวตอนนั้นแบบเรา
อ่า
เราก็ยืมพี่สาวเป็นชุดที่เออเราชอบแล้วก็ยืมพี่สาวไปแล้วก็ลูกศิษย์ก็จะยืนเด็กก็จะยืนพอดีหมดเลย แล้วไปโรงเรียนปีแรกนะลูกศิษย์รุ่นอย่างรุ่นแรกก็คือรุ่นเก้าเจ็ด
อืม
บางคนเนี่ยเขาไม่เรียกเราว่าอาจารย์เรียกเราว่าเจ๊อะ
<laughs> ผมก็เรียกเจ๊อ้อย
เออเขาก็เรียกเราว่าเจ๊อะ เพราะอย่างอย่างอย่างชูชัยเนี่ยอย่างชูชัยก็ก็สนิทด้วยชูชัยสมิธอะไรเงี้ย
ครูเข้าสองสองหนึ่งใช่ไหมสองหนึ่งผมอยู่มสี่
สองสองหนึ่งเออ เออเออก็เจอแก้วเจอแก้วเจอเจอเจอเออใช่ใช่แล้วอย่างอย่างชูชัยเนี่ยเขาจะอยู่มศห้าสมิธเนี่ยเขาจะอยู่มศห้าเขาก็
รุ่นเก้าเจ็ดก็มีพี่เม้งนะครับ เรียกเจ๊เลยฮะ
เขาชูชัยไม่เรียกแต่ว่าในรุ่นเขาจะเรียกใช่แล้วอย่างรุ่นเก้าเก้าน้อยน้อยวิชัยเนี่ยเออเขาก็เรียกเจ๊
เล่นรุ่น น้อยอ่ะ
เขาก็เรียกเจ๊แล้วก็เคยพานะเคยพาชวนครูไปที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเขาอะ
อืม
เสร็จแล้วเดินไปเพื่อนๆบอกไอ้น้อยเอ็งพาแฟนมาเหรอหันไปไม่ใช่นี่อาจารย์ครู
อ่ะต่อพอพอไปสถาบันพอพอพนาโทแล้วว่า
เออไปไปก็ก็ไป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 บอกเอ่อไปกล่าวกับเอ่อ
อ่า
พระบิดาบอกว่าลูกจะเป็นครูที่จะให้ลูกศิษย์รู้สึกว่าเรารักครูคนนี้
อืม
เราก็จะทำแบบที่เราเราได้รับมาอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็กล่าวกับท่านอย่างเงี้ย แล้วก็จะจะมีช่วงหนึ่งพอปีสองหนึ่งปลายปีเนี่ย
พอเริ่มรู้ว่าเฮ้ยที่นี่ชายล้วนด้วย
ใช่ใช่ชายล้วนด้วยโอ้โหแบบ
แล้วก็ปกครองยากด้วยเอาละสิแล้วเป็นแล้วเป็นเจ๊ด้วย
อ๋อแต่แต่แต่อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์กมลเนี่ยอาจารย์กมลท่านจะบอกว่า เอ่อโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วน
อ่า
แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เด็กเก่งเพราะฉะนั้นให้เวลาไปเตรียมตัว
อืม
ให้เวลาเราไปเตรียมตัว เขาเขาก็ อยู่ในห้องเราเข้าไปวันแรกเนี่ย เขาก็เอาหนังสือชีวะเนี่ยมาถามมาลองภูมิอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหเอาเว้ย
อ๋อมาลองภูมิแล้วก็ถามถามแล้วก็ตอบไปตอบไปเสร็จ เขาก็ยืนขึ้นมาบนโต๊ะบนบนบนยืนยืนแล้วก็เท้าเท้ามือไปที่โต๊ะแล้วเสื้อเขาก็หลุดมาข้างนึงไม่รู้ว่าตั้งใจหลุดหรือเปล่าเท้าข้างก็ชี้หน้าเขาบอกว่าโทษนะคุณอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะจบเลยมา เขามีเขาไม่เรียกเราว่าอาจารย์
เอาเว้ย
เขาบอกคุณอ่ะอายุเท่าไหร่จบเลยมา
เออ เออ
รู้แล้วทำไงเรายกมือไหว้เขาเลยสวัสดีค่ะโอ้พี่เนี่ยนะหน้าก็แก่ป่านนี้ก็ยังไม่จบนี่น้องน้องเนี่ยจบแล้ว จบปริญญาตรีแล้ว คนนั้นเขาวิ่งออกไปเลยซึ่งเราจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรเขาวิ่งออกจากห้อง
เออ
เขาวิ่งออกจากห้องเลยว่าว่า ว่าอายว่าว่าเราไปเรียกเขาพี่
เออ
อ๋อเรียกเขาพี่แล้วก็เอ่อเพื่อนก็ตบมือสิตบมือว่าเหมือนกับว่าเราเราได้ใจเพื่อนแล้วไอ้คนนี้มันไอ้คนเฮี้ยวเนี่ยมันถูกนั่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วตอนนั้นมีหนังเรื่องมังกรหยกแล้วก็เรื่องมังกรหยกนะเขาจะเรียกเราว่ายงยี
เออ อ่า โอ้โห
จะเรียกเจ๊หมวยเจ๊หมวยคือหมวยยงยี
แล้วคือ เตรียมตัวเตรียมใจมาเจอปะทะกับนักเรียนชายล้วนๆแล้ว
โอ้โหแบบแล้วเราก็ไม่ใช่เด็กเด็กเด็กที่เรียบร้อยนะเราอยู่ในบ้านสวนไงใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
อ่า ไม่กับไม่
ใช่ไม่ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วเออไม่กลัวอยู่แล้วแล้วพี่ชายก็เยอะหลายคนเราก็เป็นลูกน้องคนเล็กอ่ะก็ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง
ธรรมดาธรรมดา ง่ายๆอืม เคยร้องไห้ไหม
ร้องไห้เพราะเด็กเหรอคะ
น้ำตาตกเออน้ำตาตกทำไมไม่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าแค้นแต่ว่าเสียใจทำไมฉันอย่างนี้เธอยังไม่อะไรเงี้ยเคยไหม
ก็เคย
น้ำตาตกในแบบเธอทำไมอย่างนั้นเหลือเกินอย่างนี้เหลือเกินอย่างนี้
เคยเคยเคยก็ก็ก็เคยเคย
จะบ่อยบ่อยไหม <laughs> ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ไม่บ่อยไม่บ่อย แต่ก็จะบอกเขาบอกว่า ครูขอโทษที่ที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็บอกเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีมีคนหนึ่งที่
อื ม
ที่เขา สมัยนั้นก็มีการไล่ออกจากเรียนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่มีการไล่ออกแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีมีเด็กคนนึงถูกไล่ออก แล้วพอมาถึงเราเนี่ย เด็กเขาก็เขาก็ด่า เขาก็ด่าเสร็จเนี่ย เอ่อ เราก็มองแววตาเขา อาจารย์สุโขก็บอกว่า แล้วแต่ประภากรว่าจะให้ออกหรือไม่ให้ออกหรือเปล่าเราก็บอกว่าเดี๋ยวครูดูแววตาเขาว่าเออเขามีแววตาที่สำนึกผิดเนี่ยเราบอกเอาแค่ขอขมาแล้วกัน ทันบนขอขมาเขาขอขมาแล้วเราก็จำชื่อเขาไม่ได้จนกระทั่งตอนหลังเนี่ย มาตอนงาน เอ่อตึกยาว กี่ปีไม่รู้ว่าเขาเขาก็เขาก็มาแล้วก็เขามาเจอเราเขาบอกว่า อาจารย์อาจารย์จำคนที่ด่าอาจารย์ได้ไหม
อืม
เราบอกว่าครูจำจำชื่อไม่ได้จำหน้าไม่ได้แต่จำเหตุการณ์ได้ว่าครูให้ให้ขอขมาแล้วเขาก็กราบนะพ่อพ่อแม่เขามาด้วยเขาก็กราบจำได้แค่ว่าน้ำตาเขาอยู่ที่เท้าครูเขาบอกผมนะครับ
อืม
เขาบอกผมนะครับ
โอ้โห
ณวันที่เขามาบอกว่าผมนะครับเนี่ยเราดีใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าณวันที่เราให้เขาขอขมาเราไม่เคยเจอเขาอีกเลยหนึ่งไม่เคยเจอสองคือเราโดนพวกพี่ๆเนี่ยว่าบอกว่า ไปให้ ให้ ไอ้
ให้อยู่ทำไมอ่ะ
เออให้มันอยู่ทำไมนะเด็กพวกนี้มันมันกระเลวกระลาดไม่ควรจะอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ณวันนั้นเราคิดว่าเอ๊ะเราเราเราผิดหรือเปล่าที่
ผิดหรือถูกเออ
ที่ที่เป็นแบบนั้น แต่พอมาวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราดีใจตรงที่ว่าหนึ่งเรารู้ว่าเด็กคนนี้ยังได้ไปเรียนต่อได้ไปอยู่จุฬาได้ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกลับมาเนี่ยมายังมีมีคุณงามความดีอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงไปเด็กคนที่เรารู้ว่าเขาโดนไล่ออกเนี่ยไอ้เด็กคนนั้นเนี่ยตอนนี้ไปไหนเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนั้นแบบขนลุกมากมันที่ก็บอกว่าวันนั้นคือผมเนี่ยบอกโอ้เราดีใจที่ที่เราตัดสินใจไม่ผิด
อืม
ที่เราให้ให้ให้โอกาสเขา แต่ตอนที่เรียนเนี่ยเขาไม่มาเจอเราอีกเลยเขาก็จบม หก มาแล้วแต่ว่าเราเราไม่เจอเขาอีกเลย เป็นรุ่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็น
ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดรุ่นร้อยเจ็ดแต่ว่าแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาจะรู้แล้วแหละว่าว่าว่าเราเราเราก็บอกเขาเราก็บอกเขาบอกว่าณวันนี้ครูดีใจที่ครูให้โอกาสเขาบอกว่าวันนั้นผมก็ดีใจครับที่ที่อาจารย์ไม่
พูดถึงใคร อืม
แต่แต่เขาก็กราบจำได้แค่ว่าน้ำตาเขาเนี่ยหยดใส่ที่
ทางเท้า
ที่ตักลูกที่เท้าจำได้ก็ที่น่าจะที่เท้านะเพราะว่ากราบกราบที่เท้าเออ แล้วเราก็โดนอาจารย์พวกพี่ๆแบบแบบหลายคนว่าเรามากเลยบอกไปมันกันเลวมันอย่างงู้นนี่มันด่าครูบาอาจารย์แล้วให้โอกาสมันนะ แล้ววันนั้นเราก็นึกว่า พอเราโดนพี่ๆว่าเยอะนะแต่พอมาวันวันที่เด็กมาบอกเราปุ๊บเนี่ย หัวใจเราพองโตว่าว่าเด็กคนหนึ่งอะไม่ถูกตัดไปอ่ะ ใช่ไหมเขายังยังไปเจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ยแล้วมาวันนี้เขากลับมาช่วยงานโรงเรียนได้อะไรเงี้ย
เรื่องเหล่านี้ คุณครูเคยเล่าให้ใครฟังไหมฮะ
เคยเคย
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มันจะมีคลิปอำลาครูตอนเกษียณเนี้ยเล่าเรื่องพวกนี้มั้างไหม
อ๋อ เออไม่ไม่ได้เล่าแต่จะมีเล่าบางคนเล่าเฉพาะอะไรเงี้ยแต่ไม่
อืมเป็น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 ความรู้สึกที่แบบ
ใช่
นึกถึงแล้วยิ้มนะ
ใช่บางบางบางเรื่องนี่ครูพูดแล้วครูร้องไห้นะ
นะ นี่ผมเห็นหลายที่หลายเรื่องเลย
อย่างอย่างไอ้ไอ้ไอ้เด็กเด็กที่เขาติดยาเสพติดน่ะ
อืม
เขาติดยาเสพติดเพราะสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วเขาอยากได้คอมพิวเตอร์เขาไปเล่นพนันบอลน่ะเขาอยู่มหาชัยอยู่พนันบอลเสร็จอยู่ๆไอ้เด็กคนนี้มันหายไปเลยนะหายไปเลยเอ๊ะทำไมกลับมาถึงเขาบอกอาจารย์ครับผมเป็นหนี้พนันบอลประมาณสองแสนกว่า
อืม
แล้วพ่อแม่ก็เป็นคนจีนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวจากจากแพปลา แล้วก็จะเป็นเด็กที่เหมือนกับว่า
อืม
จะเป็นคนไม่สุรุ่ยสุร่าย นะเราก็เลยเชิญเชิญเชิญคุณแม่เชิญคุณพ่อเข้ามาเขาก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยดุมากคุณพ่ออาจจะเตะผม อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเนี้ยเราก็บอกกับคุณพ่อก็บอกว่ามีเรื่องซีเรียสนะที่ที่จะเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าคุณพ่อรักลูกไหม เขาบอกว่ารักบอกว่า ถ้าวันนี้คุณพ่อเนี่ย เชื่อครูก่อน คุณพ่อสงบแล้วก็ฟัง แล้วก็คุณพ่อจะได้ลูกคุณพ่อที่ดีกลับคืนมานะเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเออเด็กเนี่ยไปพนันบอลเพราะว่าต้องการที่จะเอาเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์จนกระทั่งทางทางไอ้ พนันเนี่ยก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้คืนคู่นู้นคู่นี้อะไรเงี้ยนะก็จนกระทั่งสองแสนกว่าบอกนะวันนี้ถ้าคุณพ่อยอมจ่ายเงินสองแสนกว่า คุณพ่อจะได้ลูกคุณพ่อกลับคืนมาเขาเนี่ยบีบมือขบความแบบนิ่งเลยนะ เขาบอกว่า ผมจะให้เป็นก้อนสุดท้ายนะผมจะให้เป็นก้อนสุดท้ายแล้วก็ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย เขาก็พูดวันนั้นลูกเขาก็ร้องไห้เขาก็เขาก็เหมือนกับแข็งตัวไม่ไม่ยอมไม่ยอมนะฮะลูกเขาเข้าไปกอดขอโทษอะไรเงี้ยเขาก็แข็งตัวไม่ยอมนะ แล้วเสร็จแล้วเด็กคนนี้สมัยก่อนมีสอบเทียบใช่ไหมเขาก็สอบม
อืม
ห้าแล้วก็ไปเข้าจุฬา วิศวะจุฬาได้ วันที่ประกาศผลว่าเขาได้คุณพ่อมาหาครูกร แล้วก็มาบอกครูกรว่า ผมขอบคุณ ที่ครูกรบอกว่า ผมจะได้ลูกกลับคืนมา เพราะตอนนี้เขาได้ลูกเขากลับคืนมาแล้ว เขาเสียไปสองแสนกว่าบาทเนี่ยแต่ลูกเขาตอนนี้ลูกก็เป็นคนดีแล้วก็กลับคืนมาแล้วเพราะเด็กเขาพลาดไง
อืม
เขาก็มาบอกเราก็เราก็ดีใจกับเขาว่าว่าเออเราก็ได้ช่วยเด็กอะไรเงี้ยเพราะเด็กไม่กล้าที่จะพูดกับพ่อแม่
แต่ว่าครูใช้ความกล้ามากเลยนะ
โอ้ยแบบวันนั้นวันนั้นวันนั้นก็
โอ้โหคิดคิดแล้วคิดอีก
โอ้เออคิดแล้วคิดอีกเลยใช่ใช่ใช่
จะพูดดีไม่พูดดีพูดดีไม่พูดดีจะบอกดีไม่บอกดี
เพราะเขาเล่าให้ฟังแล้วพ่อแม่ก็ต้องเตะเขาเออพ่อเนี่ยจะต้องเตะเขาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยจะจะไม่ให้อภัยเขา
อืม
แล้วคงจะไม่จ่ายเงินให้ด้วยเพราะว่าพ่อเป็นคนที่ เก็บเล็กผสมน้อยจนกระทั่งมีฐานะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามว่าแบบ
ว่า ครูกล้าอีกคิดได้ไง
โอ้แบบว่า บอกว่าโอ้วันนั้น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 ก็ต้อง
คิดนานมากเออคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแล้วจะพูดยังไงด
พูดพูดกับเขาบอกว่า บอกคุณพ่อวันเนี้ยต้องกราบขอโทษแทนลูกแล้วถ้าคุณพ่อรักลูก
ี
คุณพ่อเชื่อครูก่อนนะอย่าลงมือกับเขา อย่าลงมือกับเขา
ที่โรงเรียนเหรอพามาที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนมาที่โรงเรียนมาที่โรงเรียนมาที่โรงเรียน มาที่โรงเรียนที่ตึกสามัคคีชั้นสองตอนนั้นนะเขาก็เขาก็
โอ้
นั่งฟัง คุณพ่อเนี่ยแบบ เราเห็นแล้วเขาโกรธมากแต่เขาเขาด้วยความที่อยู่ต่อหน้าเราเขาก็พยายามอ่ะแล้วลูกก็เข้าไปกอดเนี่ยเขาก็เขาก็ขืนตัวแบบแข็งแข็งอ่ะตาเขาก็ไม่มองเขาก็มองตรงไปอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้แล้วว่าแล้วเราก็บอกเขาบอกว่า คุณพ่อจะได้ลูกเขาคืนมาถ้าคุณพ่อยอมเสียแค่นี้แล้วคุณพ่ออย่าไปอย่าไปตำหนิเขา พ่อบอกพ่อไม่พูดเลย
อืม
จากวันนั้นกลับไปเนี่ยพ่อไม่พูดกับเขาเลยจนกระทั่งเขาสอบเอนทรานสอบเอนทรานได้
โอ้โห เป็น
เราก็เราก็บอกเออเราเราดีใจที่ที่ เราได้ช่วยเหลือเขา ถ้าไม่งั้นก็ดีไม่ดีก็ต้องถูกถูกไอ้
อาจจะหายอาจจะหายไปแล้วก็ได้อืม
โต๊ะบอลใช่ใช่ใช่ เพราะมันมันตามตามถึงโรงเรียนเลยนะตามถึงเรียนเลยเออสมัยนั้นน่ะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโอเค
อืม
เออ ยังไงก็ต้องให้พ่อรู้ยังไงก็ต้องให้พ่อจ่ายเงิน อืม บอกว่าเหมือนอย่างอย่างรุ่นรุ่นร้อยหนึ่งเนี่ยแจ็คเนี่ยเข้ามาถึงครู ผมไม่มีตังค์กินข้าว เอาไปร้อยหนึ่งเอาไปห้าสิบบาทเพราะตอนที่ครูไปอเมริกาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยผมไปอาจารย์ให้ตลอดแล้วพอตอนนี้มาอาจารย์บอกอาจารย์จะจะอยู่มาอยู่กับผมแล้วอาจารย์จะเอาเงินมาคืนผมเนี่ยอาจารย์เป็นหน้าที่ของผมแล้วที่ผมจะต้องเลี้ยงอาจารย์โอเค เขาบินจาก แอล เอ นะไปหาลูกสาวไปบอกว่าเออเนี่ยเขาเนี่ยเออสนิทกับคุณแม่มากขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาบอกแล้วบอกเออถ้างั้นเดี๋ยวครูไปอเมริกาด้วยเดี๋ยวครูไปพักกับแจ็คสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมอาจารย์มาเลยอาจารย์มาเลย
เอาละครับก็ขอรบกวนอาจารย์ท่านที่ครูคุณครูไม่เอาอาจารย์คุณครูไม่พอเพราะว่าได้ฟังเรื่องราวได้ฟังบรรยากาศได้ได้เห็นผมใกล้ๆเห็นแววตาของครูว่าเวลาครูเล่าจริงๆแล้วถึงแม้อาจจะมีบางเรื่องน้ำตาไหลแต่ว่ามันเป็นน้ำตาแห่งความปิติมากกว่าก็เสียใจนะถึงว่าตอนนั้นอาจจะเสียใจแต่ว่า
เออเรื่อง ใช่
ตอนที่เล่าเนี่ยมันปิติมากกว่าแล้วก็ขอขออนุญาตทุกท่านนะครับที่คุณครูเอ่ยชื่อ มาแล้วหรือว่ากำลังจะเอ่ยชื่อต่อๆไปอะไรเงี้ยในในเรื่องอื่นๆก็ตามก็ขออนุญาตเพราะครูได้เล่ามาแล้วแล้วมัน มันต้องเล่านะแต่
อืมต้องจริงๆต้องเล่าต้องเล่า
มันต้องเล่า ถึงแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าคนที่ดูเนี่ยอาจจะรู้ว่าเฮ้ยกูเองกูเอง
เออใช่ใช่
ก็ขอโทษแล้วก็ขออนุญาตแล้วกัน
โอเคนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ต้องต้องขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะค่ะ
เดี๋ยววันหลังเรามีเรื่องเล่ากันอีกเรื่องเรื่องคุยกันอีกสนุกสนุกสนุกขอบคุณครับ
ได้ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
หยกฟังไว้
ฝากถึงหยกด้วยฝากถึงหยกด้วยนะดูแลสุขภาพนะหยกนะ
ฟังไว้ฟังไว้หยก
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กเดินไปยังตาดยังปาดน้ำตาไป
<laughs>